สวัสดีครับครูเอ็มนะครับวันนี้จะมาต่อเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2โดยใช้สมบัติการแจกแจงนะครับสำหรับซีรีส์นี้ก็จะดำเนินมาหลายตอนแล้วนะครับเพราะนั้นนักเรียนไปย้อนดูตอนก่อนๆนะครับอันนี้จะมีความซับซ้อนของโจทย์เพิ่มมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปเริ่มกันเลย มาดูที่ตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2นะครับ จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้ดูว่าจะมีความซับซ้อนอลังการมากขึ้นนะครับ เริ่มทำนะครับก็ ขอลองโจทย์ก่อน x กำลัง2คูณกับ x บวก4ลบ7 x บวก4นักเรียนต้องมองครับว่า2ก้อนนี้มีอะไรบ้างก็จะมีก้อนที่1เป็นอันนี้ครับ ก้อนที่1ก้อนที่2คืออันนี้ครับ2ก้อนถูกคั่นด้วยเครื่องหมายลบ ทีนี้ต้องนักเรียนมองแป๊บนึงเนี่ยอย่าไปใช้สมบัติแจกแจงในการกระจายเข้าไปนะครับ มันจะวุ่นวายมหาศาลมาก ให้นักเรียนดูครับว่า2ก้อนนี้มีอะไรที่มันเหมือนกันลองเพ่งสายตาดีๆโอเค ได้แล้วเนาะ ที่เหมือนกันคือนี่ครับ x บวก4วงเล็บเนี่ยครับวงเล็บ x บวก4เลยมันเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ2วงเล็บเนี้ยนักเรียน ถูกไหมดึงมันออกมาเลยครับดึงมันออกมาคือเขียนไปเลย x บวก4อันนี้คือส่วนที่เราดึงออกมาแล้ว ถูกไหมเพราะมี2ก้อนอันนี้ดึงออกมาแล้ว สีเหลืองดึงออกมาแล้ว โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก้อนที่1ครับก้อนแรกเราจะเหลืออะไรครับ เราจะเหลือคือ x กำลัง2ถูกไหมก้อนนี้ครับเราดึงสีเหลืองออกไปแล้วเหลือ x กำลัง2เครื่องหมายถัดมาเป็น ลบ ก้อนหลังครับ ดึงสีเหลืองนี้ออกมาแล้ว ที่เหลืออยู่คือ7ครับใช่เหลือ7เสร็จแล้วแค่นี้เองโอเคไหมครับบรรทัดเดียวตอบถ้ามองออกอะไรอะไรก็ง่ายนะครับคณิตศาสตร์ไม่ยากมากนะครับ ข้อที่2นะครับมาดู 5a คูณกับ b ลบ c บวก b บวก ขออนุญาตนะครับขอแก้โจทย์นิดหนึ่ง เดี๋ยวจะเป็น b ลบ c นะ โอเค b ลบ c โอเคทีนี้ครับมาดูเด็กๆเห็นแล้วล่ะว่าอะไรมันเหมือนกันตอนครูแก้โจทย์ตะกี้ มีอะไรเหมือนกันครับดึงมันออกมาได้เลยมี b ลบ c เหมือนกันมีวงเล็บ b ลบ c เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดึง b ลบ c ออก b ลบ c ดึงออก อันนี้คือดึงออกเนาะ เปิดวงเล็บครับ ก้อนหน้าดึง b ลบ c ออกไปแล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือเหลือ 5a 5a เครื่องหมายถัดไปคือบวก ทีนี้ดูครับ ก้อนหลังมีแค่นี้เองเราดึงออกไปแล้วสีเหลือง ไม่เหลืออะไรเลยไม่เขียนได้ไหมไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วหน้าวงเล็บหรือหน้าตัวแปรทุกตัวครับหรือจำนวนทุกตัวมีอะไรคูณอยู่ มีอะไรคูณอยู่ครับมีเลข1คูณอยู่ เลข1มันคูณอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับเลข1คูณอยู่ด้านหน้าเพราะนั้นจริงๆแล้วก้อนนี้ครับ เมื่อเราดึงสีเหลืองไปแล้วจริงๆมันมีเลข1อยู่ด้านหน้าแสดงว่าสิ่งที่เหลืออยู่คือเหลือ1ครับ โอเคนะ โอเคนะครับอาจจะคาดไม่ถึงนิดหนึ่งนะครับสองตัวอย่างนี้ก็คือดูแค่ว่ามันมีอะไรที่มันเหมือนกันครับส่วนมากในที่นี้คือจะมองง่ายเพราะมันเป็นวงเล็บเหมือนกัน โอเคนะเป็นวงเล็บเหมือนกันก็คือดึงมันออกมาเลย เหลืออะไรก็เขียนตัวนั้นนะครับ ต่อเลยนะครับข้อที่3ข้อที่3 3x กำลัง2คูณกับ y บวก1ลบ 9x กำลัง3คูณกับ y บวก1โอเค มาดูตัวที่มันซ้ำกันดีกว่าอันนี้ครูขอลดละขั้นตอนนะครับใครที่ยังไม่คล่องหนูกลับไปทบทวนแบบฝึกหัดแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปก่อนๆของครูได้นะครับ ดูตัวเลขก่อนเลยครับตัวแรกตัวเลข3กับ9อะไรหารได้ทั้งคู่ครับเดี๋ยวครูแอบทดให้ก็ได้ หารได้ทั้งคู่ เป็นจำนวนเต็มบวกที่หาร เป็นจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดที่หารได้ทั้ง3และก็9คือ3ครับถูกไหมเพราะ3 1 3 3 3 9ตัวแปรตรงนี้ x กำลัง2ก็จะมี x 2ตัว x กำลัง3มี x 3ตัว แบบนี้ ก็จะเป็น2ก้อนแบบนี้ครับปึ๊บ พอดีว่า 3x กำลัง2เนี่ยครับครูเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น สิ่งที่มีก้อนหน้าคือมีตัวนี้ สิ่งที่มีก้อนหลังคือมีตัวนี้ โอเคนะครับก็ดูครับว่ามีอะไรซ้ำกันบ้าง มีอะไรครับมี3ถูกไหมเขียน3ครับ มาดูที่ x มี x ซ้ำกัน1ตัว มี x ซ้ำกัน1ตัว เห็นว่า x ซ้ำกันได้สูงสุด2ตัวถูกไหมครับ x 2ตัวคือ x กำลัง2มีอีกไหม มีอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ y บวก1เท่าเล็บนี้เลย y บวก1เพราะ2ก้อนในที่นี้คือ2ก้อนนี้ครับก้อนที่1ก้อนที่2โอเคไหมมี y บวก1เหมือนกันอ่ะก็เขียน y บวก1อ่ะขอใส่สีเพื่อให้เด็กๆรู้ที่มานะครับว่า ตัวเลขนี้มาจากไหนบ้าง โอเค หมดแล้วนะครับตัวที่ซ้ำกันหมดแล้วนะไม่เหลือเลยเปิดวงเล็บ เปิดวงเล็บ ก้อนหน้าเนี่ยครับ ก้อนหน้านี้ เหลืออะไรครับ เหลือ1ครับผมเหลือ1เครื่องหมาย ลบ ก้อนหลังครับเหลืออะไร เหลือ 3x ครับ เอาละ ทีนี้ในวงเล็บเป็นแบบนี้ครับในวงเล็บเป็นแบบนี้ถามว่าตอบได้ไหมตอบได้ครับแต่ถามว่า มันสวยไหมหรือนิยมไหมก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่นะมันก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับ คือในวงเล็บเนี้ย เราจะนิยมนะครับให้ตัวแปรนะครับไม่ติดลบ ก็คือต้องดึงลบออก การดึงลบออกครูได้สอนในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับเอาแบบ ลดลัดขั้นตอนเลยเนาะก็คือจะดึงลบออกเครื่องหมายในวงเล็บก็คือเปลี่ยนไปตรงข้ามหมดดึงลบออกมาไว้ด้านหน้าครับ ดึงลบออกมาไว้ด้านหน้าเลย เนี่ยครับดึงลบออกมาไว้ด้านหน้าสุด นะครับแล้วก็เครื่องหมายในวงเล็บนี้ครับเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามให้หมด เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามให้หมด ก็คือจากเดิมที่1เป็นบวกเปลี่ยนเป็นลบ1ครับเปลี่ยนเป็นลบ จากเดิมที่ลบ 3x เป็นลบเปลี่ยนเป็นบวกครับ ทีนี้ครับอีกนิดนึง ในวงเล็บเนี่ยครับ เรียงให้หน่อยครับเรียงให้หน่อย บอกเนี่ยตัวแปรไม่ติดลบแล้วครับใช่แต่เรียงให้หน่อยครับขอให้เรียงตัวแปรขึ้นก่อน ขอให้เรียงตัวแปรขึ้นก่อนอ่ะมาต่อ 3x กำลัง2 y บวก1เรียงเอาตัวแปรขึ้นก่อนก็เป็น 3x แล้วก็ลบ1โอเคนะครับแบบนี้ก็คือเรียงตัวแปรข้อนี้จะมีความซับซ้อนไหมก็ ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนะครับแต่อาศัยความเข้าใจและความชำนาญในการทำโอเคนะครับ นักเรียนสามารถตอบได้ทั้ง3แบบเลยนะ3บรรทัดนี้ถูกหมดเลย โอเคครับ ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าการจัดรูปแบบไหนจะสวยแล้วก็จะ ดีกว่ากันนั่นเอง โอเคครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ